ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องโครงการรัฐสภาเพื่อการพัฒนาจังหวัดนราธิวาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่เกิดขึ้นจากที่สภาผู้แทนราษฎรได้ให้สสนำปัญหาของประชาชนในพื้นที่มาร่วมกันแก้ไขให้เป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดนะครับ เริ่มต้นก็อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ที่มีการแก้ไขปัญหาชุมชนบ้านชายทะเลหาดนราทัศน์นะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถขอมิเตอร์ไฟฟ้าได้ เพราะเป็นพื้นที่ของกรมเจ้าท่านะครับ ในเรื่องนี้ทางกรมเจ้าท่าก็ได้มีการอนุมัติให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ก็จะได้ช่วยพี่น้องประชาชนในส่วนนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของชาวบ้านที่อยู่อาศัยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ในพื้นที่กรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติน้ำตกชีโปนะครับ แล้วก็การจัดสวัสดิการช่วยชาวบ้าน เช่นการมอบทุนการศึกษามอบจักรยานข้าวสารและวัวให้กับพี่น้องมุสลิมในช่วงวันอีดีอัตฮานะครับ ซึ่งทั้งหมดก็เพื่อเป็นโมเดลต่างๆในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดอื่นๆต่อไปนะครับ